อ่ะจากงบทดลองหลังปรับปรุงนะคะ พอเราทำเสร็จ เอ๊ะ ถูกไหมไม่ถูก เปิดหน้าถัดมาอาจารย์มีเฉลยให้เลยนะคะ เป็นงบทดลองหลังปรับปรุงนะคะ จากงบทดลองหลังปรับปรุงเสร็จแล้ว สิ่งที่เราจะไปต่อนะคะ อันนี้คือเฉลย มันก็จะมีมาให้เลยเนาะในชีตของเรานะคะ เปิดมาปึ๊บ เปิดหน้าถัดมานะคะ อันนี้คืองบทดลองหลังปรับปรุงนะคะ จากงบทดลองหลังปรับปรุงเราจะมาออกงบแสดงฐานะการเงินและงบกำไรขาดทุนนะคะ ตามหมวดเลยเนาะ หมวดหนึ่ง หมวดสอง หมวดสาม ออกงบแสดงฐานะการเงิน หมวดสี่ หมวดห้า ออกงบกำไรขาดทุนนะคะ สี่ ห้า ออกงบกำไรขาดทุนค่ะ อ่า หมวดหนึ่งยกมานะคะ อ่า หมวดหนึ่งทั้งหมดยกมาเลยนะคะ หมวดหนึ่งนะคะ งบแสดงฐานะการเงินนะคะ หมวดสองก็งบแสดงฐานะการเงิน เห็นไหมคะ ข้อมูล adjusted trial balance มีหมวดหนึ่ง หมวดสอง หมวดสาม หมวดสี่ หมวดห้า หนึ่ง สอง สาม ออกที่งบแสดงฐานะการเงินนะ Statement of Financial Position หมวดสี่ หมวดห้า ออกที่งบกำไรขาดทุน หรือว่า Income Summary หรือ Statement of Comprehensive Income ได้เหมือนกันนะคะ อ่า หนึ่ง สอง งบแสดงฐานะการเงินนะคะ หมวดสามค่ะ งบแสดงฐานะการเงินเช่นเดียวกันนะคะ หมวดสี่ หมวดห้า งบกำไรขาดทุนนะคะ สี่ งบกำไร ห้า งบกำไรนะคะ เสร็จจากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะรวมนะคะ หาผลรวมจะสังเกตว่ามันมีผลต่างเกิดขึ้นนะคะ ผลต่างตรงนี้คือกำไรหรือขาดทุนนะคะ ดูง่ายๆก็คือเราจะเอาสองตัวใช่ไหมคะ เดบิตเครดิต เจ็ดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งหกร้อยนะคะ แน่นอนผลต่างอยู่ด้านเดบิตนะคะ เราก็จะเอา หนึ่งสองหนึ่งหกร้อย ลบ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ นะคะ เราก็จะได้ออกมา สี่แปดสี่เก้าศูนย์ นะคะ ฝั่งกันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดร้อย ลบด้วย เจ็ดสองสองหนึ่งศูนย์ ก็จะออกมาเป็น สี่แปดสี่เก้าศูนย์ นะคะ เวลาตรวจสอบก็คือมันอยู่คนละด้านกันแล้วมันก็เท่ากันนะคะ ยอดตัวนี้เราเรียกว่าเป็นยอดกำไรขาดทุนนะคะ ถ้าผลต่างอยู่ด้านเดบิตแบบนี้นะคะ เดบิตก่อนแล้วค่อยเครดิต อันนี้จะเรียกว่าเป็นผลต่างกำไรนะคะ แต่ถ้าผลต่างอยู่ด้านเครดิตกับด้านเดบิตก็จะเป็นผลต่างที่เป็นลักษณะของขาดทุนสุทธิค่ะอ่าหายอดรวมนะคะ ปิดให้เรียบร้อย ตรงนี้เขียนว่ากำไรขาดทุนนะคะ หรือกำไรสุทธิค่ะ โอเค จากการแยกเสร็จปุ๊บ ข้อมูลตรงหมดตรงนี้นะคะ ที่งบกำไรขาดทุนมีรายได้ค่าใช้จ่ายและกำไร สี่แปดสี่เก้าศูนย์ นะคะ จะถูกยกมาแสดงที่งบกำไรขาดทุนค่ะ เริ่มเลยเนาะ เราก็จะเรียงลำดับนะคะ ส่วนใหญ่จะเรียงลำดับตามผังบัญชีเลยนะคะ ก็จะเป็นรายได้ก่อน แล้วก็หักด้วยค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะงบกำไรขาดทุนนะคะ บรรทัดสามบรรทัดข้างบนเราเรียกหัวงบ ชื่อกิจการ ชื่อข้อมูล วันที่ สังเกตวันที่นะคะ จะเป็นสำหรับรอบ สำหรับรอบแปลว่าข้อมูลสะสมอยู่นะคะ ก็จะมีรายได้ค่ะ มีรายได้นะคะ รายได้ค่าธรรมเนียม รายได้ดอกเบี้ยรับรวมเป็น หนึ่งสองหนึ่งหกร้อย นะคะ รวมรายได้ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่าย ตึ้ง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 มา แล้วเราก็จะเรียกว่ารวมค่าใช้จ่ายในการขายและดำเนินงานนะคะ สังเกตว่าเราจะแยกค่าใช้จ่ายในส่วนของดอกเบี้ยจ่ายกับภาษีเงินได้ออกมานะคะ เราเอารายได้หนึ่งสองหนึ่งหกร้อยลบค่าใช้จ่ายนะคะ ออกมาเป็นกำไรจากการดำเนินงานค่ะเจ็ดเจ็ดหกร้อยนะคะ เราเรียกว่าเป็นกำไรจากการดำเนินงานนะ operating income นะคะหักด้วยดอกเบี้ยจ่ายนะคะ สามพัน เพราะฉะนั้นกำไรก่อนภาษีก็เลยเป็น เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย หักภาษีค่ะ ภาษี สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบ เพราะฉะนั้นจะเป็นกำไรสุทธิ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ อันนี้ก็คือหน้าของตัวกำไรขาดทุนค่ะ เดี๋ยวหน้าตัวเองเข้าก่อนหน้าใหญ่ เข้าไม่ได้อีก อ่ะเลื่อนเลื่อนไปจะได้หน้าเด็ก <laughs> นะคะ นี่คืองบกำไรขาดทุนค่ะ ต่อมาค่ะ อ่าเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายเนาะ ต่อมาค่ะ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ อ่า เมื่อกี้เราช่วยกันจำเรากำไร สี่แปดสี่เก้าศูนย์ เนาะนะคะ คราวนี้เรามีหุ้นสามัญอยู่ หนึ่งพัน ส่วนเกิน เก้าพัน แล้วก็กำไรสะสมเป็นศูนย์ เงินปันผล เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้กำไรสะสมเราไม่เป็นศูนย์แล้วเนาะ เราเป็น สี่แปดสี่เก้าศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นงบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะสำหรับปีก็จะมีหุ้นสามัญ หนึ่งพัน ส่วนเกิน เก้าพัน นะคะ แต่กำไรสะสมที่จัดสรรแล้วไม่มีนะคะ ยังไม่จัดสรรเป็นศูนย์นะคะ คราวนี้พอปลายงวด อันนี้ต้นงวดเนาะ พอปลายงวดเสร็จปุ๊บ ตัวกำไรสะสมนะคะ จากศูนย์บวกสี่ร้อยแปดสิบ เอ่อ สี่หมื่นแปด สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วเราก็จะลบด้วยเงินปันผล เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะกลายเป็น สี่เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นะคะ อันนี้คืองบแสดงการเปลี่ยนแปลงในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ สามบรรทัดข้างบนเขียนเหมือนกันเนาะ เราเรียกว่าหัวงบนะคะ อ่า ตัวต่อมางบแสดงฐานะการเงินค่ะ งบแสดงฐานะการเงินก็จะมีหมวดหนึ่ง หมวดสอง หมวดสาม ใช่ไหมคะ แต่หมวดหนึ่งก็จะแบ่งเป็นสองอันก็คือ current asset กับ พี พี อี นะคะ ในส่วนของหนี้สินก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามีนะคะ เราก็ยกไปเลยนะ ส่วนแรก อ่า ส่วนแรกสิน current asset พี พี อี แล้วก็เป็น current liability นะคะ โจทย์นี้ไม่มี non current line นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มที่งบแสดงฐานะการเงินนะคะ สามบรรทัดข้างบนหัวงบ ชื่อกิจการ ชื่อข้อมูล วันที่นะคะ กลุ่มแรกคือสินทรัพย์ค่ะ แบ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ เงินสด สี่สามสี่ห้าศูนย์ เงินฝากธนาคาร แปดร้อย วัสดุสิ้นเปลือง เออ สลับกัน สลับยอดกันจริงๆแล้วเดี๋ยวนะ ขอสต็อปแป๊บหนึ่ง ขอแก้แป๊บหนึ่งค่ะ อ่ะ ต่อนะคะ ในส่วนของงบแสดงฐานะการเงินค่ะ เราก็จะนำเสนอด้วยสินทรัพย์เนาะนะคะ สินทรัพย์หมุนเวียนมีเงินสด สี่สามสี่ห้าศูนย์ เนาะ วัสดุสิ้นเปลืองค่ะ วัสดุสิ้นเปลือง เอ๊ะ ทำไมไม่มานะคะ มาสิคะ วัสดุสิ้นเปลือง แปดร้อย นะคะ ลูกหนี้การค้า สี่พัน ค่ะ ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าเหลือ แปดพัน เนาะ ค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้าเหลือ พันสองร้อย นะคะ เอ่อ บัตรเงินฝาก สองหมื่น นะคะ ดอกเบี้ยค้างรับ สองพันห้าร้อย เอ๊ะ เหมือนจันจะสลับกันนะคะ อ่า ขอ ขอ ขอหยุดอีกทีนึงนะคะ อ่านะคะวัสดุสิ้นเปลืองแปดร้อยค่ะ ทีเนาะลูกหนี้การค้าสี่พันค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าแปดพันนะคะดอกเบี้ยค้างรับพันสองบัตรเงินฝากสองหมื่นแล้วก็ค่าประกันภัยจ่ายล่วงหน้าสองพันห้านะคะนี่คือรวมสินทรัพย์หมุนเวียน ที่ดินนะคะและอุปกรณ์นะคะมีแค่อาคาร กับค่าเสื่อมสะสมเอามาหักกันนะคะก็จะเหลือ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นแปดพัน เรียกว่าอาคารสุทธินะคะรวมสินทรัพย์ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าห้าศูนย์ นะคะหมวดต่อมาหมวดที่สองค่ะในส่วนของหนี้สินแบ่งเป็นหนี้สินหมุนเวียนเนาะมีเจ้าหนี้การค้าสองร้อยห้าสิบนะคะเงินปันผลค้างจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบรายได้รับล่วงหน้าเหลือร้อยหนึ่งนะคะตัวเงินจ่าย สามหมื่น เหมือนเดิมดอกเบี้ยค้างจ่าย สามพัน ภาษีเงินได้ค้างจ่าย สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบ นะคะ ออกมาเป็นรวมหนี้สินหมุนเวียน หกหมื่นสองร้อยสิบ ค่ะส่วนของผู้ถือหุ้นมีหุ้นสามัญ หนึ่งพัน ส่วนเกิน เก้าพัน แล้วก็กำไรสะสมเนาะศูนย์บวก สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็หักด้วยเงินปันผลเนาะก็จะเหลือ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นะคะรวมเป็นส่งผู้ถือหุ้นคือ ห้าเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ ค่ะรวมหนี้สินและส่งผู้ถือหุ้นเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าห้าศูนย์ นะคะนี่คืองบแสดงฐานะการเงินค่ะ จากที่เราออกงบแสดงฐานะการเงินเสร็จแล้วนะคะกระบวนการต่อไปเราก็จะปิดบัญชีนะคะการปิดบัญชีเราจะปิดบัญชีหมวดสี่หมวดห้านะคะแล้วก็ตัวเงินปันผลค้างจ่ายค่ะขั้นตอนที่หนึ่งเราจะปิดหมวดสี่เข้ากำไรขาดทุนนะคะหมวดสี่มีรายได้ค่าบริการกับดอกเบี้ยรับอยู่ด้านเครดิตจะปิดเราก็เลยเดบิตทั้งสองตัวออกด้วยยอดของเขาเองไหมคะพอเดบิตด้วยยอดของเขาเองมันก็จะถูกปิดบัญชีนะคะถูกโอนไปที่กำไรขาดทุนนะคะจากบัญชีกำไรขาดทุนที่ไม่มียอดพอถูกปิดมาก็จะมียอดหนึ่งสองหนึ่งหกร้อยนะคะหลังจากนั้นเราจะปิดบัญชีค่าใช้จ่ายทุกตัวนะคะบัญชีค่าใช้จ่ายมียอดด้านเดบิตด้านเดบิตเราจะปิดเขาเราก็เลยเครดิตออกทุกตัวนะคะแล้วก็โอนไปที่บัญชีกำไรขาดทุนนะคะด้วยยอด เจ็ดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็จะปิดลักษณะนี้นะคะเดบิตกำไรขาดทุน เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ แล้วก็เครดิตค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นเราจะมีตัวเลขกำไรขาดทุนนะคะอยู่ด้านเครดิตเนาะตัวเลขกำไรขาดทุนอยู่ด้านเครดิตประมาณสี่แปดสี่เก้าศูนย์นะคะพอด้านเครดิตเราจะปิดเขาเราก็เลยเดบิตกำไรขาดทุนนะคะกำไรขาดทุนก็จะเป็นศูนย์นะคะเดบิตกำไรขาดทุนเข้าไปไหนโอนเข้าไปที่กำไรสะสม นะคะกำไรขาดทุนเป็นศูนย์แล้วนะคะต่อมาโอนปิดเงินปันผลจ่ายเงินปันผลมียอดด้านเดบิตจะปิดก็เลยเครดิตเงินปันผลออกแล้วก็โอนไปที่กำไรสะสมค่ะเพราะฉะนั้นบัญชีในหมวดสี่ทั้งหมดเป็นศูนย์หมวดห้าทั้งหมดเป็นศูนย์กำไรขาดทุนเป็นศูนย์เงินปันผลเป็นศูนย์จะมียอดปรากฏที่บัญชีกำไรสะสม นะคะเราก็จะจัดทำงบทดลองหลังปิดบัญชีนะคะ post closing พอปิดบัญชีละบัญชีหมวดหนึ่งไม่ได้แตะเขาเลยหมวดสองไม่ได้แตะเขาเลยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นยอดเหมือนงบทดลองก่อนปรับปรุงนะคะเอ้ยไม่ใช่งบทดลองหลังปรับปรุงนะคะหมวดสามจะกระทบนิดนึงนะคะหุ้นสามัญ หนึ่งพัน เหมือนเดิมส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญ เก้าพัน เหมือนเดิมกำไรสะสมค่ะจากศูนย์กลายเป็นยอด สี่เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ มาจากการปิดกำไรขาดทุนเข้ามา สี่แปดสี่เก้าศูนย์ แล้วก็ปิดเงินปันผลเข้ามา เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะก็จะเหลือ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ บัญชีอื่นๆใต้กำไรสะสมทั้งหมดเป็นศูนย์นะคะเงินปันผลเป็นศูนย์รายได้เป็นศูนย์ค่าใช้จ่ายเป็นศูนย์เพื่อรองรับการลงบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายในรอบบัญชีถัดไป นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว รายการปรับปรุงกระดาษทำการนะคะ ออกงบการเงิน แล้วก็ปิดบัญชี แล้วก็งบทดลองหลังปิดบัญชีค่ะ อาจารย์จบคลิปนี้เท่านี้ค่ะ